สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับหนูนาอีกเช่นเคยนะคะ กับคลิป Vlog One Day กับการรีวิวรองพื้นนะคะ ไม่ได้ทำคลิปประมาณนี้มาสักพักใหญ่แล้วนะคะ สังเกตว่าทุกครั้งที่ทำการรีวิวรองพื้นแบบทาเช้า ใช้ชีวิตทั้งวันตอนเย็นกลับมาล้างหน้านอน แล้วก็จะมาสรุปให้ฟังว่ารองพื้นตัวที่หนูนาใช้เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกว่ารองพื้นตัวนี้ที่จะมารีวิววันนี้ไม่ใช่เป็นรองพื้นที่ใหม่อะไรนะคะ แต่เป็นรองพื้นที่หยิบใช้ทุกครั้งก็จะอินไปช่วงหนึ่งแล้วก็สลับใช้ตัวอื่นแล้วก็กลับมาใช้ตัวนี้ก็จะชอบเหมือนเดิม ก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆฟังกัน รองพื้นที่ว่านี้คือ Beauty Blender นะคะ Bounce ใช้เป็นช่วงๆ ช่วงนี้ชอบใช้อินก็จะใช้แทบทุกวันไปใช้ตัวอื่นแล้วก็กลับมาใช้ประเด็นคือว่าการที่หนูนะชอบใช้รองพื้นเป็นพักๆเพราะว่ามีรองพื้นเยอะมากนะคะ ก็พยายามอยากจะสลับใช้ตัวนู้นตัวนี้บางทีเคยใช้ไปแล้วแล้วก็ลืม feel ไปแล้วลืมไปแล้วว่าเขาดียังไง แล้วก็กลับมาใช้อีกก็ happy อีกนะคะ เดี๋ยวจะมาลองให้ดูกันเลยคือเมื่อเช้าอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ตื่นสายมากก็เลยทาครีมทุกสิ่งอย่างเสร็จแล้วแล้วก็ลงไปทานข้าวนะคะ ตอนนี้จะกลับขึ้นมาแต่งหน้านะคะ จะมาลองรองพื้นให้ทุกคนดูกันว่าแพ็กเกจนางเนี่ยตรงเนี้ยเป็นแก้วนะคะ ส่วนอื่นก็คือเป็นพลาสติกหมดเลย ตรงนี้เนี่ยเป็นตัวล็อกรองพื้นปิดเปิด หันมาฝั่งนี้ ตัวรองพื้นจะออกจากรูนี้ รูตรงนี้นี่เห็นไหมช่วย ignore เล็บหนูนะด้วย อันนี้คือไม่ใช่การเฟ้นปลายนะ แต่เป็นการที่นางแงะออกมาช่างมันนะคะ ด้วยความที่ตรงเนี้ยคอเขาสั้นมากเลยอะมันก็จะเปื้อเปื้อนนะ หนูนะก็จะแบบเป็นคน obsess กับการที่ต้องให้ทุกอย่างสะอาด เดี๋ยวเราจะลองเนื้อให้ดูเวลากดออกมาเนี่ย นี่ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ รองพื้นเขานะ ไม่ได้เป็นน้ำขนาดนั้นนะคะ ก็จะมีความเนี่ย มันจะมีโอกาสเปื้อนแบบเยอะมาก แต่บางคนเขาไม่หมายนะ เขาก็เอา Beauty Blender นะคะ tap tap ผสมหมุนวนตรงนี้นะ แต่หนูนะไม่ชอบให้มันเปื้อนเปื้อน มันคือความสะอาดต่างๆ แล้วต้องมาทำความสะอาดอีก คือมันก็แบบสกปรกเนาะ มีความไม่ runny เลยนะคะ ไม่หยดไม่ไหล ค่อนข้างให้กันปกปิด เราจะไปพร้อมทุกๆคนนะคะ จะมาพูดให้ฟังว่าลักษณะการดูรองพื้นตั้งแต่แรกบีบออกมาเนี่ย แล้วมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ให้เราเดาไว้ก่อนนะคะ ว่าเป็นรองพื้นที่แน่นปกปิด เราจะมาดูความคงทนคุมมันอะไรพวกนี้เราไม่สามารถดูได้ตั้งแต่ texture นะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องค่อยๆดูระหว่างวันเวลาเรา apply ลงหน้านะคะ แล้วเวลาหนูนะลงก็จะ blend ให้มันมีความอุ่นที่ตัวรองพื้นนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ค่อยมา tap ตรงนี้นี่มีสกินแคร์อยู่แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวหนูนาจะทำการฉีดสเปรย์นิดนึงนะคะ คือตอนนี้หน้ามันจากสกินแคร์เมื่อเช้าแล้ว Fix Plus เราก็จะ ทำให้ผิวหน้ากลับมา fresh อีกรอบหนึ่งนะคะ ตัว Fix Plus เนี่ยใช้บ่อยมาก prep ผิวก่อนลงรองพื้นแต่งหน้าใดๆนะ รอแป๊บหนึ่งนะคะให้แห้ง วันนี้นี่หันหน้ามาทางแสงธรรมชาติเลยนะคะ แล้วก็ปิดไฟช่วงโซนตรงนี้เพื่อที่จะให้ได้เห็นทุกอย่างจริงๆนะคะ รอให้แห้งแป๊บ ตอนนี้หน้าก็เริ่มเสร็จแล้วนะคะ จริงๆแล้วเขาอะอยากที่จะให้ใช้รองพื้นกับ Beauty Blender ของเขานะคะ หรือใครมีพัฟฟองน้ำใดๆ ไปทำการชุบน้ำให้เรียบร้อยแล้วก็บิดโดยใช้ผ้าเช็ดตัวขยุ่มขยุ่มให้มันหมาดที่สุดน้องเขาจะได้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลงที่ผิวกันเลย วันนี้จะใช้แปรงลงนะคะ เห็นอย่างนี้สีเนี่ยเมื่อลงผิวแล้วนะคะ มันก็จะ blend in เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลงให้ดูข้างหนึ่งก่อนเนาะ นี่หนูนาลงไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ การใช้อะไรลงรองพื้นเนี่ยมันจะให้ finish ที่ต่างกันจริงๆนะคะ จริงๆแล้วตัวนี้ถ้าหนูนาใช้ฟองน้ำหรือ beauty blender ลงค่อนข้างจะปกปิดได้มากกว่านี้เนี่ยก็ยังเห็นรอยเยอะอยู่นะเนี่ยรอยกระอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วเมื่อกี้นะไม่ได้ลงเยอะนะปาดไปแค่นิดเดียวนะคะ เราจะมาทำกันอีก layer หนึ่งนะคะ layer ที่สองนี้หนูนาจะใช้การ tap ลงเน้นจุดที่นาต้องการปกปิดมากขึ้นนะคะ เหมือนเป็นการย้ำประสิทธิภาพในการปกปิดเขาเนี่ย double layer ไปแล้วเขาจะโอเคหรือเปล่านะ จริงๆแล้วหนูนาเป็นคนที่ชอบใช้แปรง tap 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 อย่างนี้ด้วยซ้ำมันเหมือนเป็นงานประณีตเป็นงานละเอียดอะนะคะ ถ้าเกิดเราจะดื้ออะลงจนมันปิดอันนี้หนูนะว่าก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวเราค่อยมาใช้นิ้ว tap ใน layer ที่สามแล้วกันเนาะจะได้ไม่หนาไปนะคะ ผิวส่วนอื่นพอใจโอเคแล้วนะคะ จริงๆเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยชอบลงรองพื้นเยอะๆที่หน้าผากเลยเพราะว่าหลังจากที่ปัญหาสิวต่างๆมันหายไปหน้าผากหนูนะก็จะไม่ได้มีสิวอะไรเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะมาลงฝั่งนี้ให้เท่ากับฝั่งนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูภาพรวมทั้งหมดของหน้าว่าเราจะลง layer ที่สามในจุดที่มันไม่ปกปิดรอยสิวกลบขนาดไหนนะคะ ตอนนี้นะคะนาก็ได้ทำการลงข้างนี้ทั้งสอง layer เรียบร้อยแล้วนะคะ จะสังเกตว่าผิวหน้าโดยรวมถ้าเกิดใครไม่มีปัญหารอยแบบหนักๆเหมือนสิวหนูนาอย่างนี้นะคะสองรอบก็น่าจะอยู่แล้วนะคะ ความรู้สึกหนูนาเมื่อลงด้วยแปรงนารู้สึกว่าลงด้วยฟองน้ำชุบน้ำให้หมาดมันจะให้การปกปิดมากกว่านี้ บางทีรองพื้นชนิดเดียวกันใช้ applicator ไม่เหมือนกันก็จะได้ feel ได้ finishing ที่ออกมาต่างกันนะคะ ก็เป็นการตอกย้ำว่าฟองน้ำเมื่อลงกับรองพื้นประเภทไหนมันก็จะให้งานตึบขึ้นมานะคะ ตอนนี้มาเช็คกันนะคะ รอยที่หนูนาต้องการปกปิดก็ยังคงปกปิดไม่ได้เท่าที่หนูนาต้องการนะคะ ตอนนี้เหลือรองพื้นอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวนาจะใช้นิ้วในการ tap เป็นการปกปิดที่ดีที่สุด วันนี้จะไม่ใช้คอนซีลเลอร์กับจุดอื่นเลยนะคะ แต่ใต้ตาเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องขอลงนิดนึงเพราะว่าเห็นปะบุ๋มบุ๋มโบโบเนี่ยถ้าเป็นจุดของงานผิวส่วนอื่นเนี่ยหนูนาจะไม่ลงคอนซีลเลอร์ตัวอื่นนะ เดี๋ยวจะใช้น้องคนนี้ในการปกปิด เพราะว่าจริงๆแล้วตัวนี้น้องเขาก็ปกปิดได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้อะไรลงรองพื้นนะคะ Layer ที่สามด้วยนิ้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ปัญหาที่เป็นรอยที่เราต้องกลบส่วนใหญ่จะเป็นพวกโซนตรงนี้เท่านั้นเลยนะคะ จุดอื่นหนูนาถือว่าน้องทำงานในการปกปิดได้ดีเลย น้องเขาไม่เหนอะหนะลงไม่ยาก เนื้อเขาเหนอะอย่างนี้นะหนูนารู้สึกว่าเขาไม่ได้หนักหน้าหรือว่าเหนียวหนืดจนลงยากเหมือนตัวอื่นๆนะ ลงหน้าง่ายแล้วก็เบาสบายดีมากนะคะ ส่วนการลง layer ที่สามด้วยนิ้วหนูนะว่าเขาก็เป็นไปในทางที่ดีนะ มันก็กลบได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะ โอเคเดี๋ยวนาจะไปลง conceal ใต้ตาก่อนนะคะ แล้วก็ set up ด้วยแป้งทั้งหมดนะคะ แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะกำลังจะพาน้องหมาไปหาหมอนะคะ อยู่ดีๆเมื่อคืนน้องหมาขอบตาแดงแองจี้ไม่ต้องออกมาลูกทำไมอะเป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะ ขอบตาขอบตาแองจี้แบบแดงๆอะก็เลยจะพาไปหาหมอนะไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่ลองไป search ดูใน Google แล้วเขาบอกว่าเป็นเปลือกตาอักเสบ กินยาป้อนยา เกิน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  ไม่คายนะ ฮัลโหล เวลานี้นะคะก็เป็นเวลาตีหนึ่งกว่าๆแล้วนะคะ จะมาอัปเดตผิวหน้าเป็นรอบสุดท้ายก่อนที่หนูนาจะล้างหน้านะคะ จะบอกตรงๆว่ารองพื้นตัวนี้เนี่ยเป็นรองพื้นที่แทบไม่คุมมันเลยนะคะ สังเกตได้จากที่หนูนาซับกระดาษซับมันไปช่วงเย็นๆนะคะสองแผ่นเต็มๆ หน้าก็ไม่ได้แห้งผากขนาดนั้น ซึ่งถ้าหนูนาต่อแผ่นที่สามก็อาจจะมีหลุดออกมานิดหน่อยนะคะ แต่สิ่งที่น่าสนใจรองพื้นเขาแทบไม่หลุดออกจากหน้าเลยนะคะ ช่วงจมูกนิดหน่อยเวลาทานข้าวแล้วมีน้ำมูกน้ำมูกนะคะ รอยสิวก็ค่อนข้างปิดได้ดีเลยนะ แทบจะไม่หลุดให้เห็นเป็นรอยดำๆเหมือนตอนเช้าที่หนูนาพยายามจะโปะเลยนะคะ ขนาดหนูนาเป็นคนผิวมันมากๆนะ หนูนาซับออกเนี่ยรองพื้นก็ยังไม่หลุดเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นรองพื้นที่สามารถใช้ได้ทุกวัน feeling สัมผัสไม่ได้รู้สึกถึงความหนาหนักหน้าหรืออะไรเลยนะคะ รู้สึกว่าแบบเบาสบาย แล้วก็เมื่อเช้าไม่ได้เซตด้วยแป้งฝุ่นด้วยนะคะ เซตด้วย press powder แต่ว่าใช้แปรงวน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 เอานะคะ ก็จะแน่นขึ้นมามากกว่าใช้แป้งฝุ่นเนอะเพราะว่าหนูนารู้ไงว่าวันนี้จะต้องเป็นวัน long day ของหนูนาหนูนาลงรองพื้นแล้วหนูนาก็ใช้ press powder วนด้วยแปรงแล้วก็ลงทั่วหน้านะคะ เป็นอีกหนึ่งเทคนิคในการที่จะล็อกให้ทุกอย่างอยู่ได้คงนานมากขึ้นเนอะโดยรวมแล้วหนูนาพอใจกับรองพื้นตัวนี้มากๆ แล้วก็แนะนำให้ทุกคนไปลองเลยนะคะ รู้สึกประทับใจจริงๆ ชอบเลยค่ะ ได้เวลาแล้วนะคะ ถึงจะไปล้างหน้ามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้า หรือว่าการรีวิวรองพื้นนะคะ หรือว่าเป็น vlog ต่างๆ เอาไว้มาเจอกันใหม่ค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ